รีวิวติดฟิล์มสายการบินด้วยฟิล์ม 3M Ceramic IR แบบ 2 ความเข้ม วันนี้ก็มีลูกค้าเป็นผู้รับเหมาเคยใช้บริการติดฟิล์มกับเรามาแล้ว ต้องการติดฟิล์มที่สายการบินเพิ่มเติม ติดต่อเข้ามาทางเซลล์ของเราต้องการติดฟิล์ม 3M โดยครั้งนี้พื้นที่ประมาณ 4-5,000 ตารางฟุต และขอตัวอย่างฟิล์มยี่ห้อ 3M ก่อนเพื่อเอาไปเลือกความเข้ม เมื่อถึงวันเราก็ได้ส่งช่างวัดหน้างานไปวัดพื้นที่ สรุปเราก็ได้พื้นที่ออกมาถึง 5,000 กว่าตารางฟุต แล้วก็ทำใบเสนอราคาส่งให้ลูกค้า ลูกค้าก็สนใจและได้ให้เราเข้าไปติดตั้งเช่นเดิม ลูกค้าเลือกเป็นฟิล์ม 3M Ceramic IR 2 ความเข้มด้วยกัน นั่นก็คือฟิล์ม 3M Ceramic IR 15 ความเข้ม 60% ค่าแสงส่องผ่าน 19% ค่าการลดความร้อนโดยรวม 59% ในส่วนนี้ก็จะเป็นฟิล์มที่ค่อนข้างเข้ม ก็จะติดในส่วนของด้านบนของอาคาร โดยติดจำนวนประมาณ 1,000 กว่าฟุต ต่อมาก็คือฟิล์ม 3M Ceramic IR 35 ความเข้ม 40% ค่าแสงส่องผ่านอยู่ที่ 45% ค่าการลดความร้อนโดยรวมสูง 52% ในส่วนนี้ก็จะติดบริเวณแถบด้านล่าง แล้วก็แถบตรงกลาง พื้นที่ที่ติดก็อยู่ที่ 4,000 กว่าตารางฟุตเลย เหตุผลที่เลือกติดด้านบนเป็น IR 15 ตัวเข้มนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยลูกค้าบอกว่าแสงแดดจะเข้ามาค่อนข้างเยอะ อาคารเนี่ยมันจะติดถนนใหญ่แล้วก็จะโดนรับแดดเต็มๆช่วงเช้าเลย ก็เลยเลือกเป็น IR 15 ที่เข้มหน่อยนึง ในส่วนของแถบด้านล่างแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเลือกความเข้มแบบกลางๆ เพราะว่าคนอาศัยภายในอาคารก็จะได้แล้วรู้สึกสบายไม่รู้สึกอึดอัดหรือว่าทึบจนเกินไป และเมื่อเราดูภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าสีก็จะไม่ค่อยโดดกันมาก เพราะว่าเป็นฟิล์มเซรามิกที่ความเข้มไม่ได้ต่างกันมาก และก็ช่วยเรื่องการกันความร้อนที่สูง เพื่อให้แน่ใจในค่าการกันความร้อนของฟิล์ม 3M IR 35 แล้วก็ตัว IR 15 ว่าจะกันร้อนได้ดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตามมาชมที่ห้องทดสอบได้เลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ห้องทดสอบฟิล์มบริษัทไทย ซีแซด ฟิล์มนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบฟิล์มที่ติดสายการบินว่าค่าการกันความร้อนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะเอาฟิล์มตัว 3M Ultra Clear IR 35 ที่ติดบริเวณด้านล่างของตัวสายการบินนะครับ สีฟิล์มก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จะเอาฟิล์มตัวนี้ใส่ที่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ต่อมา 3M Ultra Clear IR 15 นะครับ ที่ติดบริเวณด้านบนของอาคารนะครับ สีฟิล์มก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จะใส่ฟิล์มตัวนี้ไว้ที่ทางด้านขวามือนะครับ จะเริ่มทำการทดสอบโดยกดปุ่มความร้อนกันเลยครับ จบผลการทดสอบแล้วนะครับ สังเกตฟิล์ม 3M Ultra Clear IR 35 นะครับ อุณหภูมิของห้องขึ้นไปเป็น 27.6 องศานะครับหรือว่าสูงขึ้นไป 3.9 องศา ทางด้านขวามือ 3M Ultra Clear IR 15 นะครับอุณหภูมิของห้องสูงขึ้นไปเป็น 27.2 องศา หรือว่าสูงขึ้นไป 3.7 องศานะครับก็สรุปได้ว่าตัวฟิล์ม 3M Ultra Clear IR 15 นะครับฟิล์มที่มีความเข้มมากกว่านะครับก็จะมีค่าการกันความร้อนที่ดีกว่านะครับสรุปภาพรวมแล้วเนี่ยฟิล์มทั้ง 2 รุ่นนี้มีค่าการกันความร้อนที่โดดเด่นมากนะครับอุณหภูมิของห้องขึ้นมาเพียงประมาณ 3 องศาเท่านั้นนะครับวันนี้ก็ขอจบผลการทดสอบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสรุปพื้นที่ที่เราติดตั้งในวันนี้ก็จะอยู่ที่ 5,000 กว่าตารางฟุตเราก็ได้มีการส่งทีมงานไปทั้งหมด 4 คนนะครับพื้นที่ในการติดก็ค่อนข้างยากตั้งนั่งร้านค่อนข้างสูงประมาณ 8-9 เมตร หรือว่าประมาณ 4 ชั้นครึ่งนะครับแล้วก็มีสิ่งของกีดขวางด้วยแต่เราก็สามารถติดตั้งในระยะเวลาติดตั้งก็อยู่ที่ 4 วันนะครับก็สามารถติดตั้งได้เรียบร้อยครับสรุปจุดเด่นของการติดฟิล์ม 3M Ceramic IR สูตรผสมแบบนี้นะครับข้อ1นะครับเป็นเรื่องของแบรนด์ 3M เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ได้รับความน่าเชื่อถือแล้วก็มีการใช้งานกันทั่วโลกเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในส่วนของช่างก็ชอบนะครับเพราะว่าเนื้อฟิล์มเนี่ยค่อนข้างดีกาวก็ดีนะครับติดตั้งง่ายทำงานได้รวดเร็วจุดเด่นข้อที่2นะครับเรื่องวิวนะครับด้วยความเข้ม 40% ของ 3M Ceramic IR 35 นะครับทำให้เห็นวิวด้านนอกได้อย่างชัดเจนในส่วนของด้านล่างนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านบนก็ติดเป็นเข้มหน่อยมันก็ช่วยเรื่องการกันความร้อนที่โดดเด่นขึ้นมาก็ถือว่าเป็นสูตรผสมที่ค่อนข้างลงตัวนะครับจุดเด่นข้อที่3จะมีเรื่องของการรับประกันนะครับฟิล์มตัวนี้ก็มีการรับประกันจาก 3M ถึง 7 ปีในส่วนของการลอกร่อนบวมพองก่อนกำหนดต่อมาเดี๋ยวเรามาดูข้อเสียของฟิล์ม 3M Ceramic IR นะครับก็จะมีในส่วนของเรื่องราคานะครับก็อาจจะสูงกว่าแบรนด์ทั่วไปตามท้องตลาดเล็กน้อยนะครับด้วยเป็นฟิล์มแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือทำให้ราคาก็จะอยู่ประมาณกลางๆค่อนไปทางสูงเล็กน้อยครับจบกันไปสำหรับการรีวิวติดฟิล์มสายการบินนะครับเพื่อช่วยลดความร้อนภายในอาคารแล้วก็ได้วิวของบริเวณด้านนอกด้วยสำหรับท่านใดที่สนใจติดฟิล์มแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อกับช่างแขกได้ที่เบอร์ 083-414-6461 หรือว่าตัว Line @czfilm ได้เลยครับวันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ